ตลาดอาหาร หรืออีกอย่างที่เรียกว่าอาหารบาทเดียว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานตลาดอริยะ มีจุดเด่นหลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารจานละบาท อาต้อยผู้ดูแลตลาดอาหาร ได้เล่าให้ทีมงานฟังว่า ทุกเมนูในตลาดอาหารแห่งนี้ ไม่ว่าวัตถุดิบอาหารจะมีต้นทุนราคาเท่าไหร่ เราก็จะนำมาขายเพียงบาทเดียวเท่านั้น
ถ้าเป็นข้างนอกเนี่ยห่อหนึ่งเนี่ยอย่างน้อย 20 บาทถูกไหมคะ แต่ตลาดอาริยะของเราเนี่ยของชาวอโศกของเราโดยมีหลวงปู่หรือพ่อครูเนี่ยเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของพวกเราเนี่ยให้เราขาย 1 บาท ต้นทุนเท่าไหร่เราไม่ว่านะคะ แต่ว่าให้ขายในตลาดนี้ 1 บาท แล้วไม่มีในประเทศไทย มีที่นี่ที่เดียวและกินอิ่มนะคะ ตรงนี้
ผักที่นำมาปรุงอาหารให้พี่น้องในงานนี้ เป็นผักไร้สารพิษ 100% ส่วนหนึ่งนำมาจากพี่น้องเครือแหกสิกรรมไร้สารพิษ และพี่น้องชาวอโศกในแต่ละที่ที่ได้ทำกสิกรรมไร้สารพิษ โดยใช้ระยะเวลา 3 เดือน ในการเตรียมปลูก เพื่อให้ทันใช้ในงานตลาดอริยะครั้งนี้ และอาหารทุกเมนูในตลาดอาหารแห่งนี้ เป็นอาหารที่ปราศจากเนื้อสัตว์ เป็นอาหารมังสวิรัติ
ผักที่เราเอามาช่วงงานตลาดอาริยานี้เราก็มาแล้ว2รอบรอบละ ก็จะเกือบ200 โลค่ะ เพราะว่าเราจะวางแผนกันว่าวางแผนการผลิต งานตลาดอาริยะก็จะอยู่ที่วันที่ 30 วันที่ 31 วันที่ 1 เราก็จะวางแผนการผลิตแล้วก็ปลูกเพื่อให้มันตรงกับให้มันออก ตรงกับวันงาน แล้วเราก็เอามาก็จะมีส่วนหนึ่งที่เราส่ง เข้าวัดในขายในราคาส่ง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นการบริจาคทำบุญด้วยค่ะ แบบงานใหญ่ ๆของวัดก็จะมีงานเจนะคะ งานเจ งานตลาดอริยะที่เราได้มีโอกาสได้เข้าร่วมช่วยเป็นกำลัง เสริม ก็จะมีความภาคภูมิใจที่เรามีโอกาสได้มาเสียสละ แล้วก็ที่เราปลูกผักส่งเข้ามาในครัว ก็เพื่ออยากให้ ผักไร้สารพิษของเราได้มาประกอบอาหาร แล้วก็ได้ขายให้กับพี่น้องในราคาถูก ก็เราทำบุญมาวัดก็ทำบุญต่ออย่างเงี้ยค่ะ เราก็ขอให้ได้มีส่วนร่วมได้ร่วมบุญกับทางวัดบ้างค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกสนุกมากค่ะ ก็มีเหนื่อยบ้างค่ะ แต่ว่าคนกินก็เยอะกว่าเราก็ต้องเห็นใจเขาค่ะ
ตลาดอาริยะปีนี้ก็ เป็นปีใหม่ด้วยนะ เตรียมมาทั้งหมดประมาณ1,000 โลค่ะ เส้นหมี่เตรียมมา1,000 โล ในวันลองตลาดก็หมดไปสัก 20% เมื่อวานนี้เป็นวันแรกของตลาดหมดไปเกินครึ่งน่าจะ 50% ได้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะ ปีละครั้งที่เรามาได้เป็นผู้ให้ได้มีหมี่โคราชสูตรคนโคราช บริการให้กับพี่น้องได้ทานกันโดยไม่ต้องไปถึงโคราชไงนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันอีกทีเมษานะคะ
บรรยากาศของตลาดอาหารเป็นบรรยากาศแห่งการแบ่งปัน จากพ่อให้แม่ให้ที่มาเสียสละในครั้งนี้ ผู้ให้ก็ได้กุศลในการบำเพ็ญ ส่วนผู้รับก็ได้รับประทานอาหารที่บริสุทธิ์
แล้วกินอะไรไปแล้วบ้าง
ส้มตำอ่ะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ลาบค่ะ
หนูชอบกินอะไรมากที่สุดในตลาด
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ครับใจก็อาหารก็ถูกครับ บาทหนึ่ง กิน5 บาทนี่กินไม่หมดครับ5 บาท <laughs> ครับ
บาทหนึ่งเนาะลูกเนาะ ก็ดีค่ะ ก็ดีแต่ว่ามันก็คุ้มเนาะอาหารเพราะว่ามันเป็นอาหารที่แบบว่าไร้สารเคมีเนาะ ชอบ
ตลาดอาหารบาทเดียวจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากไม่ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือ และกำลังใจจากทุกภาคส่วน จนสามารถดำเนินมาถึงตลาดอริยะครั้งที่ 43 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการพึ่งตนเองในเรื่องอาหารอย่างมั่นคง เลยทำให้ตลาดอาหารบาทเดียวอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ และยังคงมีต่อไป ตราบใดที่ยังมีผู้เสียสละ ดังคำกล่าวของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้กล่าวไว้ว่า คนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธ